คุณพ่อที่เป็นปลูกทุเรียนครับผมนี่กำลังเริ่มปลูก เดี๋ยวขออนุญาตมาเจอกับคุณพ่อเจ้าของสวนเนาะ ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม คุณพ่อแนะนำตัวนะครับผม
ผมสัญญา วรงค์ครับบ้านซ้ำขี้เหล็ก
ครับ
ตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม คุณพ่อมีชื่อซื้อสวนมาเนี่ยสวนทุเรียนเนี่ย
สวนทุเรียนก็ยังบ่ทันได้มีครับ
ครับ
ยังบ่ทันได้มีซื้อสวนอยู่เพราะว่าบ่ได้ตั้งซื้อบ่ได้ขึ้นป้าย <laughs> ครับ
ครับผม อ๋อ แต่ว่าที่คุณพ่อเฮ็ดสวนทุเรียนอยู่ตอนนี้เฮ็ดทั้งเบิดจักแปลงครับ
ทั้งเบิดนี่มีอยู่สี่แปลงครับ
สี่แปลงเตีย
ครับ
เอ่อสี่แปลงอันนี้ อันนี้แปลงที่ผมมาเยี่ยมคุณพ่อเนี่ยเป็นแปลงที่เริ่มปลูกใหม่ๆเนาะ
แปลงเริ่มปลูกใหม่ๆครับ
นี่พี่น้องครับที่พาพี่น้องไปชมว่าการปลูกทุเรียนใหม่ๆนี่ เฮ็ดจังไดล่ะมันยากขนาดใดสัวเฮาสิได้ทุเรียนมากินเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อสิพาไปชมครับผม ไปคุณพ่อครับพาพี่น้องไปชมนะครับผม
ครับผม ครับผม ให้พาไปเบิ่งทุเรียน
เอาพ่อดินคือดีแต่เหรอ
ครับ
ดินดินอัน
ดินนี่เป็นดินดินแดง
ครับ
ดินภูเขาไฟ ครับ
อืม
เพิ่นว่าเป็นหยังจะว่าดินภูเขาไฟเพราะว่ามีธาตุมีลาวาภูเขาไฟอยู่ในในขี้ดินครับ
ครับ
เพิ่นก็เลย ตั้งชื่อว่าดินภูเขาไฟครับ
ครับ
นี่มาจากศูนย์วิจัย เพิ่นเอาไปวิจัยนะครับ บานการปลูกทุเรียนมันก็ เพิ่นว่าปลูกไปแล้วมันก็ มันเป็นรสที่หอมหวานกรอบ นอกนุ่มในเพิ่นว่า
ครับผม
ครับ
อันนี้เริ่มปลูกเลยนะพ่อเนาะ
นะ ครับนี่เริ่มปลูกครับ
วิธีการปลูกนี่เตรียมดินยังไงพ่ออธิบายให้พี่น้องได้บ้างเนี่ย
เตรียมดินก็คือขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมก็ ก็ขุดกว้างอยู่ครับห้าสิบคูณห้าสิบเรื่องห้าสิบนั่นแหละ
ครับผม
ตามหลักวิชาการนะครับ บานเขาก็ล่องด้วยปุ๋ยปุ๋ยคอกแน่
ครับ
นะครับ ปุ๋ยคอกนะก็ พอล่องแล้วปุ๊บก็ใส่ตัวหนึ่งก็คือกันเสียนดินแน่ก็ใส่ฟูรดาน
ครับผม
ครับฟูรดานลงไปน้ำ
ครับ
คลุกขี้ให้เข้ากัน ให้เรียบร้อย
อืม
แล้วก็ก้อนจะปลูกก็เขาก็ต้อง การปาดปาดถุงก็ต้อง
ครับ
ปาดตีนถุงให้ออกก่อนนะครับ
ครับผม
ปาดออกแล้วก็ใส่มีดกรีดขึ้นมาแล้วก็ไปว่างจะเฝ้าจะเฝ้าเอาออกจากจาก
ครับ
ไอ้เบ้าเบ้าทุเรียนนะครับเอาว่างลงก่อนนะค่อยเอาดินกบกบกบเขาแล้วค่อยดึงถุงออก
อืม ครับผม
นั่นคือวิธีการปลูกนะครับ
อืม อันนี้เขายกคู่วะเนี่ยครับพ่อ
การการปลูกนี่ตอนนี้นี่ บ่ทันได้ยกคู่นะครับ
ครับ
ก็แค่ขุดหลุมไปซื้อพ่อได้ทุเรียนประมาณจักปีหนึ่ง หรือสองปีก็ค่อยจะตีคู่ขึ้น
ครับผม
ครับการตีคู่นี่ก็มันก็มีผลดีอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเฮ็ดให้ทุเรียนเฮาหากินอาหารได้ง่าย
ครับ
บ่ให้ดินแน่นนะครับเวลาหว่านปุ๋ยลงไปการแทรกซึมของอาหารมันก็เร็วขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็เวลาฝนตก ฝนตกฟ้าฮ้อง พายุเข้าก็เฮ็ดบ่ให้ทุเรียนเฮาได้รับเชื้อราได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันระบายน้ำออก
ครับผม
นะครับระบายน้ำออกได้เร็ว
ครับผม
นั่นคือการยกคู่
ครับ
นะครับ แต่ก็การรักษาก็ง่ายขึ้นคือการตัดหญ้าตัดหยังสิครับก็ง่าย
การดูแลรักษาในเรื่องของวัชพืชเนาะพ่อเนาะ
การดูแลรักษาของวัชพืช
อืม
นะครับ
ครับผมแล้วที่เห็นคุณพ่อปลูกเนี่ยพื้นที่หมองนี้จักไร่ครับนี่
พื้นที่ตัวนี้สิบสี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร่
ครับ
ระยะห่างเดี๋ยวพ่อ
ระยะห่างตัวนี้มันปลูก แปดคูณเก้าครับ
แปดคูณเก้า สิบสี่ไร่แปดคูณเก้านี่ตอนนี้ได้ยักต้นพ่อเนี่ย
ครับ ตัวนี้มันตกไปอยู่ประมาณ เกือบสามร้อยต้นนะครับนี่
ครับ
ประมาณสองร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสามต้น
แล้วต้นพันธุ์ที่เขาเลือกมาใส่ในพื้นที่ของเขาล่ะพ่อมันเป็นต้นพันธุ์
ส่วนมากเป็นหมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับ
เป็นทุเรียนพื้นที่ไหมครับบ่พ่อ
เป็นทุเรียนสีสั่งมาจาก อ่าส่วนมากก็มาจากจันทบุรีนะครับ
มาจากจันทบุรี
ครับ
อ๋อ
อำเภอคุ้งพุ่นละ
ครับบัดที่นี่ขออนุญาตถามพ่อเป็นหยังคือยังเอิ่นว่าทุเรียนภูเขาไฟ
ทุเรียนภูเขาไฟก็คือ คือเป็นทุเรียนหมอนทองแต่ว่าปลูกในในดินภูเขาไฟ
ได้ดินภูเขาไฟ
เพราะว่าดินดินที่มีแร่ธาตุภูเขาไฟ
มันดีบ่พ่อ
มันดีมันกรอบหอมนุ่มในผมว่ารสชาติมันดีเฮ็ดให้ทุเรียนมัน มันกลมกล่อมกล่อมดีผมว่าสิครับตามที่ศูนย์วิจัยเพิ่นบอก
ครับ อืม ครับผม
ครับ
นี่ในการปลูกของคุณพ่อเนาะครับแปดคูณเก้า
ครับ ครับ
ครับผมแล้วที่นี่คุณพ่อเป็นหนังการปลูกเนี่ยเป็นหนังคือต้องปลูกกล้วยน้ำ
ปลูกกล้วยนี่ถือว่าเป็น อาชีพเสริมชนิดหนึ่งเฮ็ดให้พอได้ค่าค่าแรงค่าไฟนำแล้วก็เฮ็ดให้ดินให้ร่วนซุยนำ
ครับผม
ครับ ก็เพิ่มเนื้อเจนให้ต้นไม้แน่
ครับ
บ่ให้มัน แดดมากเกินไปนะครับการปลูกกล้วย
เอาพ่อเป็นคือคือบ่ได้ปลูกไอ้กล้วยนี่เป็นหนังคือบ่ปลูกข้างๆต้นมันเลย คือไปปลูกกลางๆ
ก็ มันเบียดต้นมันแห้งครับเวลาเขาใส่ปุ๋ยลงไปมันสิมาแย่งกินต้นทุเรียนเบิด
อ๋อ
ก็เลยปลูกห่างไว้
ครับ
เพราะว่ากล้วยสองปีค่อยสิเอาออกจากจากจากทุเรียนนะครับ
บ่ได้ปลูกไว้ตลอดแม่นบ่พ่อ
บ่ครับปลูกแค่แค่สองปี พอปีที่สองมาทุเรียนมันเริ่มเริ่มมีทรงภูมิปุ๊บเขาก็เริ่มเอากล้วยออก
ครับ
ครับ
แล้วกล้วยนี่เลือกชนิดบ่ครับว่าต้องเป็นกล้วยอิหยัง
ก็ส่วนมากก็ปลูกกล้วยห่อไอ้กล้วยไข่นะครับ
กล้วยไข่ติ
ครับกล้วยไข่
อ๋อ กล้วยไข่นี่มันมันมีผลดีกับ
อาศัยว่า
ทุเรียนบ่พ่อหรือว่ามันเป็นส่วนที่เฮามักหรือว่าเอามาลงหรือว่ามันเป็นเป็นที่ตลาดต้องการ
มันเป็น เป็นพืชเป็นกล้วยที่ ที่ที่สามารถเฮ็ดให้ผลผลิตได้เข้าได้เร็วขึ้น
เออ
คือสิบห้ามื้อเขาเขาตัดนะครับ
ครับผม
สิบห้ามื้อตัดถ้ากล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากล้วยอันนี้เฮานั่นมันก็สามสี่เดือนค่อยได้ตัด
อ๋อนี่คือเหตุผลนี่เอง
นะครับ ครับนี่คือเหตุผลนี่เอง
ครับผมพ่อ แล้วก็คันปลูกน้อยๆต้นน้อยๆจังซี่เนี่ย มันคือจังเฮาเลี้ยงลูกบ่
ครับซ้ำกันก็เลี้ยงลูกน้อยนะครับ
จังไดพ่อ
หนึ่งมันก็บ่ค่อยมักมักที่ฉีดยาที่ร้อนฉีดยาเย็นๆแล้วก็ชอบที่จะเป็นอาหารเสริมมากกว่า
เออ
นะครับ อาหารเสริมมากกว่าที่ให้ให้ต้นทุเรียนให้มัน มันงามนะครับ
กันแม่นเด็กน้อยก็บ่แม่นว่าน้อยมากก็สิป้อนเขาเลยบ่แม่น
ครับ
ต้องให้กินอาหารเสริมซะก่อน
ต้องให้กินอาหารเสริมตลอด
อ๋อ
ครับนี่คือใส่นี่ผมก็พยายามใส่เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังมาใส่
ครับ
ก่อนเฮาจะไปให้เคมีใส่ให้เคมีหลายมันก็บ่งามนะครับมันก็เฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮา ลำบาก
ครับผม
ครับ
แล้วบัดที่นี่อันน้อยๆนี่มันมีโรคบ่พ่อ
โรคมันก็คือโรคเชื้อราแล้วก็เพลี้ยไฟไรแดง
ครับ
แล้วก็แมลงปีกแข็งนี่นะครับธรรมดา
อันใดสำคัญเลยพ่ออันใดเป็นตัวปัญหามากๆเลย
ปัญหาหลักๆคือเชื้อรา
เชื้อรา
ครับเชื้อราเขารากครับเขารากแล้วเขาใบ
ต้นน้อยๆนี่นะ ครับ
นอกจากนั้นก็เพลี้ยไฟกินเพลี้ยไฟนี่สิกินใบอ่อนนะครับเพลี้ยไฟกินใบอ่อนถ้าไรแดงนี่มันสิกินใบแก่นะครับ
อืม
ครับใบแก่นี่พวกมันแก่แก่แล้วมันสิกินน้ำเลี้ยงใบนี่มันก็เฮ็ดให้ร่วงลงนะครับ
แล้วมันมาหน้าใดพ่อ
มันมาช่วงหน้าร้อน
หน้าร้อนนี่สิฮ้อนนี่นะ
ครับหน้าร้อน แมนร้อนๆนี่
บัดนี้เราต้องเตรียมรับมือจั่งใดบัดนี้พ่อ
เตรียมรับมือคือถ้ามันแดดมากแล้วปุ๊บพยายามเข้าเบิ่งสวนแล้วก็เบิ่งเพลี้ยไฟ
เบิ่งแบบใดพ่อมีวิธีสังเกต
ถ้าเพลี้ยไฟเดี๋ยวถ้ามันเข้าปุ๊บนี่
มันสิ
มันสิเฮ็ดให้ใบใบมันโกบมันหันเขาสิ
อ๋อนี่คือเพลี้ยไฟ
ครับแล้วก็ใบมันใหม่พร้อม นั่นคือเพลี้ยไฟ
ครับ
ครับถ้าไรแดงนะครับไรแดงถ้ามันกินใบแก่มันจะกินทั้งหลังใบใต้ใบนี่ ทั้งปากใบเขาเอิ้นปากใบทุเรียน
อืม ครับ
ถ้ากินน้ำเลี้ยงเบิดปุ๊บ มันบ่มีน้ำเลี้ยงที่เลี้ยงใบปุ๊บมันก็หล่นลงครับใบเขียวๆ
ใบแห้งใบร่นตายอ๋อนี่เพลี้ยไฟไล่แดง
ครับครับ นั่นน่ะเพลี้ยไฟแดงคือสาเหตุที่ให้ใบทุเรียน
แล้วแมลงนะพ่อแมลงเดี๋ยวมา
แมลงนี่กัดบานทำลายวันนี้
กัดนี่เป็นหู้จงบงยังแปงเนี่ยเนี่ย
เป็นหูจะปองสินะครับนี่นี่นี่พวกแมลงปีกแข็งนะครับนี่
นี่นี่พี่น้อง นี่ท่านผู้ชมได้เห็นครับนี่
นี่ครับนี่แมลงปีกแข็งนะท่านนี่
อืม
นี่จอหูเป็นหูเป็นหูเป็นหูนี่
เป็นหู้เป็นหู้เบิดนี่ติ
ครับ
โอ้
ครับ
มีทึ่งแมลงมีทึ่ง
ครับ
เพลี้ยไฟไล่แดง
ครับเพลี้ยไฟแดงมาทุกช่วงฤดู
มาทุกช่วงฤดูบ่พ่อ ครับ
พี่ว่า
แล้วโรคโรคยังอ่ะโคนเน่ายังได้พ่อ
โคนเน่านี่เชื้อราครับ
มาน้ำใดพ่อ
มามาทุกได้ทุกได้ทุกเวลาครับพวกนี้
ครับ
แม้แต่ตัวที่หนักๆก็คือตอนหน้าฝน
หน้าฝนนี่
หน้าฝนนี่อันตรายแห้งเชื้อราเขาทั้งราก มันเฮ็ดให้ท่ออาหารอุดตัน
ครับ
ครับต้นไม้ก็บ่สามารถสิกินอาหารได้คือตายอย่างเดียว
โอ
ยืนตายค้รับ
นี่คือความรู้ในการดูแลต้นทุเรียนนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าพ่อไอ้ในการดูแลต้นทุเรียนนี่ ต้นน้อยก็ดูแลอีกแบบนึง
แม่นครับ
ใหญ่ขึ้นมากก็ดูแลอีกแบบนึง
ใหญ่ขึ้นมากดูแลอีกแบบหนึ่ง
แล้วช่วงที่สิเฮาเอาผลนะพ่อต้องดูแลขนาดใด
ดูแลก็ถึงขนาดว่าเฮา หนึ่งละก่อนเขาจะเอา จะเอาดอกไปนี่เขาก็ต้องสะสมอาหารทั้งราก
ครับ
ให้ทั้งรากให้ทั้งใบ สะสมอาหารทั้งใบให้ย่างต่ำก็อย่าให้ต่ำก็สามเทือ คือฉีดสิบห้ามือให้ให้อาหาร
อืม ครับ
ครับ อาหารมันก็คือพี่พวก อ่า พวกอะมิโนพวกแมกนีเซียมแคลเซียมพวกโบรอนนี่นะครับ
ครับ ครับผม
อาหารเพิ่นสังกะสี
ครับ
ครับเขาให้ไป พวก
ให้ไออาหารนี่ทั้งใบก็ให้แม่นบ่พ่อทั้งรากก็ให้คือกัน
ให้ทั้งใบทั้งใบก็ให้ทั้งทั้งรากก็ให้
โอ
ครั้บ
นี่คือในการของช่วงการการเอาดอกเอาผลเนาะ
การเอาดอกเอาดอกเอาผล
ครับผมพ่อแล้วเอาดอกเอาผลเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยเฮาสมควรที่สิเอาไว้หน่อยหลายปานใดจักหน่วย
เอาไว้ต้นหนึ่งถ้าทุเรียนถ้าสิบปีขึ้นถ้าสมบูรณ์เขาก็สามารถเอา สามสิบหน่วยขึ้นได้
ครับผม
ครับสามสิบหน่วยขึ้นไป
อันนี้ก็คืออยู่อีกสวนหนึ่งเนาะพ่อเนาะที่ว่าเป็นสวนที่พ่อปลูกมาทั้งหมดสิบกว่าปีเนี่ยมันยังอยู่อีกสวนหนึ่งอันนี้คือให้พี่น้องได้เห็นว่า
ครับอยู่อีกส่วนหนึ่ง ครับ ครับ ให้ยอมเห็นว่าเริ่มปลูก
การเริ่มปลูกนี่ต้องเป็นยังไงล่ะก็ดูแลแบบใดนะครับแล้วระบบน้ำล่ะพ่อ
ครับ ครับ นี่หัว ระบบน้ำนี่
พ่อว่ายังไง
การการให้ระบบน้ำนี่ระบบน้ำนี่ก็คือเฮาต้องเบิ่งน้ำน้ำนะว่าน้ำเฮาเป็นกรดเป็นด่างบ่
ครับ
ก่อนเฮาจะปลูกนะครับ
ไปเฮาย่างไปเบิ่งว่าพ่
ครับ
อย่างพ่อย่างได้บ่ ได้บ่
ย่างเลยครับ
ไป นี่พี่น้องเบิ่ง
ครับ
อ๋อระยะห่าง
ครับ
ระบบน้ำนี่ฝังท่อสปริงเกอร์เลยแม่นบ่พ่อ
ฝังท่อสปริงเกอร์ไว้เลยเวลาเฮาตัดหญ้าแป๊บมันสิบ่ได้แตกนะครับ
พ่อจังซี่ถือว่าสมบูรณ์บ่เนี่ยเนี่ยมันเริ่มแตกยอดออกนี่ถือว่าสมบูรณ์บ่
ครับถือว่าสมบูรณ์ครับนี่ถือว่าทุเรียนเริ่มกินอาหารได้เป็นแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันก็ได้แค่
จักเดือนเนี่ยพ่อสองเดือนดี
สองเดือนสองเดือนครับทุเรียนสองเดือน ครับซื้อต้นหน่อยมาปลูกซื้อต้นละร้อยบาทครับ
ครับ
มาปลูก
เอาก็ยังมีผักกาดอ้อมอยู่นี่เนี่ยพ่อ
ครับ เด็กน้อยมันเฮ็ดเล่นครับ
เออ
<laughs> เฮ็ดเบิ่งว่ามัน เอ่อบ่ให้มันสิปลูกได้กินบ่ยาบ่ฉีดนะครับนี่มันอันนี้เบิดล่ะ
ลองเบิ่งว่าติ
ครับลองเบิ่ง
ก็คือมีมะละกอน้ำนี่แม่นบ่พ่อ
ครับมะละกอกับปลูกแซมไว้
ครับ
พอได้หดน้ำเวลาเขาใส่หัวเวียงหดทั้งกล้วยหดให้มันได้หลายอย่างนะครับคาก็มีครับคาก็มี
อืม
คาเหลือง
โอ้ยง่ายว่าคันหดน้ำลงไปนี่มันได้กินสุอย่าง
ได้กินทุกอย่าง
บ่แม่นว่าเสียรอแต่ทุเรียนอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ก่อน
มันเป็น
ก่อนที่สิได้ทุเรียนก็คือพ่อปลูกกล้วยไว้ก็ได้กล้วยไปซะก่อน
ครับ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ผักชีจีนก็มีครับผักชีลาวก็มี
ครับผักชีจีนก็มีผักชีลาวก็มี
มะละกอก็เกิด
ครับมะละกอ
โอ้สิบสี่ไร่ครับท่านผู้ชม
ที่ผ่านมาน่ะปลูกแตงครับแตงไทย
แตงไทยนี่ตี
ครับแตงไทย
อ๋อที่เห็นยังเห็นหลงเหลืออยู่นี่เนาะ
ครับ ปลูกแตงไทยมา
ครับ
บ้านตอนนี้ที่ลงฟักทองต่อบัดนี้
ลงหม่องยังไงพ่อบัดนี้
ครับลงลำฟอง
เอาน้ำร่องเนี่ย
ไอ้วางลำร่องกล้วยนะครับ
บ่ให้มันเสียผลประโยชน์บ่ให้มันเสียพื้นที่
บ่ให้มันเสียผลประโยชน์เฮาหดน้ำไปให้มันได้ยิ่งโป่งหนึ่งในหาโตหรอครับ
โอ้ <laughs> ท่านผู้ชมครับโอ้
เฮ็ดเบิ่งในหลายอย่างครับ
ครับ บ่ให้มันเสียผลประโยชน์ก็คือพื้นที่
ครับบ่ให้มันเสียผลประโยชน์
ว่างๆเปล่านี่
กล้วยผมปลูกสองเมตร
สองเมตรดิพ่อ
ปลูกสองเมตรแต่ว่าผมเอาเอาหลุมละต้น
หลุมละต้น
ครับพอ ต้นนี้ถ้ามันออกเครือไปแล้วปุ๊บเขาก็จงต้นที่สองขึ้นมาอีก
อืมแล้วนอมันเดี๋ยวพ่อเอาบ่หน่อยบ่
ครับ ครับนอเขาตัดออกครับ
ตัดออก
ตัดออกอย่าฝ่ามันเลี้ยงลูกหลาย
อันนี้มันเป็นกล้วยไข่
เป็นกล้วยไข่ครับ
พันธุ์หยังเนี่ยพ่อ
พันธุ์อย่างละเฮินเขาเอิ้นแต่กล้วยไข่
เอิ้นว่ากล้วยไข่ติ
ครับกล้วยไข่
จุดเด่นของกล้วยไข่เนี่ยเดี๋ยวพ่อมันเป็นยังไง
จุดเด่นของมันก็คือหนึ่งมันให้ให้ผลผลิตได้ไว
ครับ
อายุมันสั้น
อายุสั้น
อายุมันก็คือหมายความว่าสิบห้ามือเริ่มตั้งแต่ออกออกปีมาสิบห้ามือเขาก็ได้ตัดละ
ตัดแล้ว
ครับตัดขายตลาดได้แล้ว
ตลาดนี่รองรับดีป่ะพ่อ
นั่น ร่องดีครับรองรับดีตลาดกล้วยไข่
ป้าพ่อไปเบิ่งข้างนี้เบิ่งพ่อระบบน้ำดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
โอ้แต่ละแต่ละร่องนี่คุณพ่อเฮ็ดเป็น เป็นร่องไว้เลยรถสามารถแล่นเข้าได้เลย
ครับเฮ็ดเป็นร่อง แล่นเขาได้เลยครับทุกร่องทุกซอย
การจัดการก็ง่าย
ครับเวลาเขาใส่ใส่รถฉีดบานฉีดยาก็ง่าย
ครับ
การว่างแป๊บนี่ผมเอาไปโค่หน่อยครับมาขุด
สำคัญบ่พ่อ
สำคัญเพราะว่า แป๊บเม่นครับแป๊บเม่นน้ำใหญ่แป๊บสามนิ้วครับ
จักนิ้วพ่อพอสามนิ้วติ
ครับผมว่างแป๊บสามนิ้ว ตั้งแต่
แต่ละช่วงเนี่ยผมเห็นมีว่าวมีว่าวตลอดเลยเนาะ
ครับ ให้ว่าวทุกทุกแถว
ครับ
ให้ว่าวทุกแถวเปิดหัวไทย ผมน้ำผมสิแลนรอบให้รอบสวน
ครับ
แต่ล็อกล็อกแต่ละล็อกนี่แลนรอบอยู่ตลอดเวลาผมมีลม
ครับ
นะครับ บานเวลาเปิดเนี่ยผมจะเปิดว่าวข้างนี้แล้วก็เปิดว่าวข้างนั้นน้ำมันสิแลนอัดเข้าหากัน
ครับผม
ครับมันจะแห้ง
อ
ครับ
ืม
คือ สิบสี่ไร่นี่ใส่ได้ตัวเดียวครับได้สองนิ้ว
ไดโวตัวเดียว
ครับได้โวตัวเดียว
ใส่ไฟฟ้า
ใส่ไฟฟ้า
อ๋อ
ครับ แต่ก็มีหมองพักน้ำน้ำ
ครับ แล้วพ่อในเรื่องของการให้น้ำกับต้นทุเรียนเฮานี่เฮาให้ จักจักเวลาครับหนึ่งมื้อนี่
อ่า เมื่อเนื่องนี่ให้แค่มือแล้วเวลาเวลาหนึ่งกับประมาณยี่สิบนาทีครับ
ต้นน้อยนี่ให้เวลาต่อมื้อมื้อหนึ่งก็คือยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
แล้ว
พอ
แล้วช่วงไหนพอที่เฮาอยากให้น้ำได้หลายนี่คือช่วงไหน
ให้น้ำไหลตอนเอาตอนเอาเอาดอก
เอาดอกเอาผล
เอาดอกเอาผลตอนได้ผลเดี๋ยวให้ให้น้ำไหลครับ
นั่นก็คือต้นต้นกล้าหรือต้นใหญ่ของมันนี่ประมาณจักปีพอจะค่อยสิได้ดอกได้ผล
ครับต้น ได้ดอกได้ผลกับถ้าทุเรียนมันสมบูรณ์ก็เขาก็เริ่มจากสี่ปี
สี่ปี
ครับ
ช่วงให้ดอกให้ผลนั่นน่ะเอาดอกเอาผลเฮาต้องให้น้ำหลายๆน้ำนี่ให้ให้หลายนี่ให้แบบจั่งใดพ่อ
ครับ เริ่มสี่ปีนี่ก็เต็มที่แล้วล่ะ น้ำนี่ ให้ตอนตอนออกดอกนี่ เขาจะให้อยู่ประมาณจักสามสิบนาทีแล้วเขาสิพัก
ครับ
พักไปประมาณจักอาทิตย์ แต่ตามหลักวิชาการไม่เกินสิบสี่วันต้องให้อีกอย่างนี้นะครับ
ให้อีก
ครับ
อืม แล้วในน้ำนี่เฮามีอาหารเสริมให้ได้บ่พ่อ
ต้องให้ อาหารเสริมส่วนมากจะฉีดเอานะครับใส่พ่นเอาทั้งต้น
เป็นฮอร์โมนจั่งซี้แม่นบ่
ครับเป็นฮอร์โมนส่วนมากเป็นฮอร์โมน
อืมฮอร์โมนครับ
ฮอร์โมนก็มีพวกอะมิโน นี่แหละพวกอะมิโนพวกแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอน
ครับ ครับ
สังกะสีครับ ที่ให้อาหารเสริมทั้งใบ
ครับพ่อแล้วทุเรียนมันมักอากาศแบบใด
อากาศ อากาศร้อนมันมัก
อากาศร้อน
ครับ
ก็แสดงว่าอีแสดงว่าอีสานเราปลูกได้ติคั่น
ถ้าหนาวนี่ว่ามัก ปลูกได้ครับได้เบิดเลย
โอ
ครับอีสานนี่ปลูกได้เบิดแต่มันจะขึ้น
้
ขึ้นอยู่กับว่าน้ำครับ
ขึ้นอยู่กับน้ำ
ที่ผมบอกครับน้ำน้ำกดน้ำเป็นด่าง
อันนี้ที่ที่ผมเห็นนี่พ่อปลูกกลางแจ้งเลยเด้อนี่
กลางแจ้งครับ
กลางแจ้งเลย
ครับกลางแจ้งแจ้งเลย
ไอ้ที่ว่าทุเรียนปลูกแดดลำไรนี่บ่แม่นแม่นบ่พ่อ
แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น
โอ
ครับ
้
ก่อนก่อนจะปลูกทุเรียนนี่ต้องเบิ่งน้ำก่อน ให้เขาวัดน้ำให้
ครับ
ครับ
ค่าน้ำก็มีมีส่วนสำคัญบ่พ่อ
ค่าน้ำเขามีถ้าคือผมแปลงนั่นนั่นพี่เฮ็ดมันขึ้นอยู่ประมาณเจ็ดนี่ถือว่าน้ำมันน้ำเป็นด่างครับ
ค่า พี เอช อืม
ถ้าอยู่ปกตินี่มันอยู่หากับหก
ห้ากับหกกำลังพอดีถ้าเจ็ดนี่คือไปด่างแล้ว
ครับ ครับกำลังพอดี มันด่างแล้วครับ
ถ้ากดก็บ่ได้หนึ่งสองก็บ่ได้เนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นด่างนี่น้ำแก้ยาก ถ้าเป็นกรดนี่น้ำพอแก้ได้ง่าย
ผมเห็นนั่นพ่อเตรียมน้ำไว้หมองหันน่ะเตรียมน้ำไว้ในบ่อเนี่ยเป็นหยังพ่อคือคือขุดครับคือขุดน้ำ
ครับ ขุดเพราะว่ามันการการขุดนี่น้ำมันเป็นตอนเท้าขึ้นแท่นนี่ขึ้นแท่นนี่ปุ๊บส่วนมากนี่น้ำมันหนักเวลาเราใส่ ใส่ก่อนอ่าน้ำเขาสูบเขาหลายๆนี่มันจะ มันจะแตกครับมันจะแตกก็เลยใส่วิธีการ
ครับผม
เอาขุดบ่อลงเอาผ้ายางปูหรือเฮ็ดคอนกรีตให้สำเร็จแล้วก็เอาน้ำลงข้างใต้มันจะบ่มีการแตกการหัวนะครับ
ครับผม ครับ พ่อแล้วไอ้ทุไอ้ทุเรียนภูเขาไฟของเฮากับทุเรียนที่อยู่ระยองกับจันทบุรีมันแตกต่างกันจังไดพ่อ
แตกต่างอยู่กับหนึ่ง อยู่กับไอ้ดินฟ้าอากาศฝน
ครับ
ครับของเขานั่นฝนมันจะตกสุกแน่เนื้อทุเรียนเขามันก็อยากอยากอยากจะออกไปนิ่มๆ
ครับ
ครับมันจะบ่บ่แน่นคือคือทุเรียนอีสานเฮา
ครับ
อีสานเฮานี่เขาบอกว่า กรอบหอมนุ่มในนี่หมายความว่าทุเรียนมัน อ่ามันฝนบ่บ่บ่หลายเฮ็ดให้เนื้อทุเรียนมันแน่นดีแล้วก็หวานแล้วก็กรอบหอมนุ่มในเพิ่นว่า
ครับ อ๋อ ครับผม
ครับ
เห็นบอกว่าทุเรียนนี่มันอ่อนแอแม่นบ่พ่อ
ครับ
มันต้องดูแลประคบประหงมขนาดใดพ่อมันจังค่อยสิได้ให้ลูกให้เฮากินนี่
ทุเรียนนี่มันเป็นพืชที่อ่อนแอที่สุด บ่คืออ่าลำไยบ่คือมะม่วง
ครับ
เพราะว่าลำไยลำไยมะม่วงกับ กับไอ้ ไอ้มะม่วงกับลำไยนี่มันเป็น พืชที่มีรากแก้ว
ครับ
นะครับแต่ทุเรียนนี่มันบ่มีรากแก้วเป็นรากฝอยนะครับ
เป็นรากฝอยติพ่อ
ครับเป็นรากฝอย
เออ
เอ่อเป็น รากที่อ่อนๆเวลาเขาบีบนี่มันบีบรากมันจะแตก
หากมันนี่บ่พ่อ
ครับหากมันนี่แหละแตกคือกันครับ
บีบบีบเนี่ยแตกเลยติ
แม่นบีบแล้วแตก
อืม
แม่นแท้ออกมาอ่อนๆนี่บีบแห้งแตกดีไก่ชอบกินพร้อมนะครับ <laughs>
โอ
ไก่นี่มักแห้ง
้ ครับผม
ครับ ไก่ไก่แม่ลูกอ่อนนี่ถ้าทุเรียนกำลังเป็นสิเป็นสาวนี่มาเคลียร์นี่หากแตกขาวๆนี่ตอดกินเอ้ย
เคลียร์เนี่ย ตายบ่บ่เนี่ยพ่อ
ตายแล้วครับทุเรียนครับ
อ๋อ
นี่คือสาเหตุมัน
ครับผม โอ้นี่คือการปลูกทุเรียนพี่น้องนี่กำลังเริ่มต้นให้พี่น้องได้เห็นเลยครับ
ครับ
เห็นตั้งแต่อยู่ใน
นี่ ครับ
ในต้นหรือว่าเห็นตั้งแต่อยู่กับแม่ค้าขายมื้อนี้เฮามาเห็น
ครับ
อ่าในการเริ่มปลูก นะครับ
ครับ
ที่สวนคุณพ่อนี่
ครับ
พ่อบอกอากาศเนี่ยพ่ออีกจักนิดนึงเนี่ยว่าอากาศอยู่บ้านเฮานี่แล้งๆแห้งๆสินี่ ช่วงใดที่มันสำคัญต่อต้นอ่อนของเฮานี่
ช่วงช่วงไหนที่มันมันสำคัญคือหน้าฝนนี่ทุเรียนจะจะดีไปแน่
ครับ
มันแดดสิบ่ไหม้แห้งบ่บ่แห้งเกินไป
อืมครับ
ครับทุเรียนจะออก ออกออกออกยอดได้ดีกว่ากว่าหน้าแล้งอยู่
ครับ
ครับ
คันช่วงหน้าแล้งนี่พ่อ
ช่วงหน้าแล้งมากก็ ก็มันอยากฮ้อนแน่
เฮาซอยจังได๋ฮะนี่
ซอยก็คือพยายามให้อาหารเสริมหลายๆครับอาหารเสริมทั้งใบแน่ทั้งหยังแน่อย่าให้มันลวกอย่าให้ใบมันลวก
อาหารเสริมหลายๆติ ครับผม
ครับ
นี่พี่น้องคือ การปลูก ทุเรียนต้นอ่อนๆนี่การดูแลต้องประคบประหงมขนาดไหนพี่น้องมีทั้งพืชพี่เลี้ยงแล้วก็มีทั้งระบบน้ำที่คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับแต่คุณพ่อมีทั้งเบิดสี่แปลงนะครับมื้อนี้ก็เลยเอาแปลง
ครับ ครับ
ในการเริ่มปลูกให้พี่น้องได้รับชม
ครับ
นะครับว่าสวยงามขนาดใดแล้วก็ต้องใส่ใจขนาดใดบ่แม่นว่าใส่แต่ทุนอย่างเดียวแม่นบ่พ่อต้องใส่ใจนำเด้เนาะ
ครับผม ใส่ใจครับ
อืม
ทุเรียนนี่เพิ่นมักอยู่ใกล้ชิดของเจ้าของนั่นแหละ
ครับ
ไปเบิงไปแย่งเศร้าแรงต้องไปเบิงนะครับเพราะ
ต้องไปลูบไปคลำ
ย่านย่านเพียไฟได้แดงเขา
โอ้ต้องสังเกตอยู่ตลอดบ่พ่อ
ต้องสังเกตอยู่ตลอดเวลาก็ใบทุเรียนค้รับ
โอ นี่
ใบเหลืองน่ะมันขาดหยัง แต่มันหล่นนั่นสาเหตุหยังเขาก็ต้องหู้นะครับ
สัวสิได้กินแม่นบ่พ่อ
ก็จะได้กิน
นี่แหละครับ บ่เป็นตาต่อเพิ่นออกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
<laughs> นะครับ
<laughs> ตอนออกดอกนี่แห้งอันตรายครับ
แม่นบ่พ่อ
ตอนดอกบานนี่ ย่านจะพวกไอ้เพียไฟเขาทำลายไอ้เกสรมัน
อืม ครับ
ครับแต่เกสรถูกทำลายแต่ก็บ่สามารถที่ติดหน่วยได้
ครับผม
ครับต้องฉีดครับ ต้องฉีดฮอร์โมนให้มัน
อืมนี่เป็นความรู้มากๆเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณพ่อไปอบรมอยู่ไสมานี่คือ
ครับ ผมอบอบรมไปเรื่อยครับไปผลละทั้งจันทร์ผลละเพราะว่ากรมส่งเสริมมันก็เอาไปนำไปส่งส่งไปอบรม
ครับ
ครับ ก่อนที่มันได้ผลผลิตก็ว่ามันไปทุกปีนะครับ
ไปทุกปีติ
ครับ
บัดนี้เนี่ยในเรื่องลูกถามเนี่ยในเรื่องของราคาเด้พ่อเป็นจังได
ราคาก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นพึงพอใจของเกษตรกรอยู่
ครับ
เพราะว่าราคาก็โอเคครับ <coughs> เพราะว่าปุ๋ยก็แพงเนาะยาก็แพงราคาซ้ำนี่ก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ
ครับผม
ครับอยู่ได้
อยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โลหนึ่งทางนี้ขายจักบาทครับ
โลหนึ่งปีที่แล้วนี่ขายขายอยู่ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
อ่า โลร้อยห้าสิบหน่วยหนึ่งประมาณจักโลพ่อ
หน่วยหนึ่งก็เขาตีเฉลี่ยอย่างต่ำแล้วก็บ่ต่ำกว่าสามกิโล
บ่ต่ำกว่าสามกิโล
ครับ
สามกิโล ก็เป็นเงินเท่าไหร่พ่อ
สามกิโลมันก็เป็นเงินอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะต่อลูก
ครับครับต่อลูก
บัดนี้นี่ต้นหนึ่งเด้พ่อ
ต้นหนึ่งก็ประมาณเขาบ่ บ่ต่ำกว่าสามสิบหน่วย
บ่ต่ำกว่าสามสิบหน่วย
ครับ
คูณเข้าไปพี่น้องเป็นเป็นรายได้เท่าไหร่
คูณเข้าไปพี่น้องเพิ่งคูณเข้าไปเบิ่ง
แต่ว่าต้นทุนนี่ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดบ่พ่อ
ครับเป็นต้นทุนเบิดครับ
ครับผม นี่พี่
เพราะว่าเป็นหน่วยแล้วก็มีการโยงเชือกโยงกิ่งย่านกิ่งมันหักย่านสิ่งธรรมชาติมาทำลายก็คือลม
อืม ครับผม
ครับ เฮ็ดให้ตอนทุเรียนกำลังกำลังจะตึงจะกำลังจะเข้าเนื้อส่วนมากจะมีพายุมีหยังเข้ามา
ครับผม
ครับพี่น้องเกษตรกรตอนนั้นก็ต้องหนึ่งก็มีการโยงเสือกกิ่งแต่ก็มีการโยงระวังลูกโยงหอยไว้บ่ให้หน่วยมันแกว่งไปแกว่งมา
ก็แสดงว่าทุกช่วงเวลาของทุเรียนนี่มีความเสี่ยงตลอดมาพ่อ
ครับ ครับมีความเสี่ยงตลอด
โอ
กับทุเรียน
้ มีความเสี่ยงตลอด
ที่ ที่ดีใจได้ก็ตอนผลตอนเงินเข้ากระเป๋าผลละครับจังหูจัก <laughs>
ถ้าเงินเข้ากระเป๋านี่คือดีใจแล้วเนาะว่า
ครับเงินกระเป๋าอะไรก็ดีใจแล้วครับ
ยังบ่ทันหักทุนแม่นบ่
ครับถ้าเห็นหน่วยแขวนนี่อย่าเพิ่งดีใจครับอย่าเพิ่งดีใจครับ
ยังอย่าว่าดีใจดี จักสิล่มมา
จักสิล่มมา
เอ่อจักสิเป็นหยังจักสิกิ่งหักอีกอ๋อ
ครับจักสิเป็นท็อปบ่อ่าท็อปอ่าเชื้อราท็อปที่เขาลูกนะ
สะพ่อแม่นนั่นเวลาเพิ่นพายุเข้าเพิ่นออกข่าวนี่พี่น้องเกษตรกรร้องไห้ก็คือกิ่งทุเรียนหมู่นี่เนาะ
ครับ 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 ครับ
โอ้นี่พี่น้องมีความเสี่ยงตลอดเวลา
เขาสิฟังข่าวอยู่ตลอดเวลาซ้ำกันกับพวกประมงนะครับ
ครับผม
พวกนี้
เออ นี่นะครับ
ดินฟ้าอากาศที่ฉีดบาดฉีดยาที่เขาก็ต้องเบิ่งอากาศก่อน
ครับ
บ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วก็สิฉีดบ่อนก็ฉีดฉีดไปเพราะหาหน้าที่ฝนเหิมลงมากเสียแล้ว เงินที่เสียยา
เสียยาเสียเสียฮอร์โมนอีก
ครับเสียถิ่มไปซื้อฉีดไหมเพราะว่า
อืม ครับผม
ครับนั่นคือสาเหตุมัน
อืม ครับผม นี่พี่น้อง ประสบการณ์สิบปีนะครับของคุณพ่อที่ปลูกลำไย
ครับ ครับ
แล้วหนึ่งต้นเนี่ยพ่อ ในการให้ผลผลิตของลำไยนี่มันให้จักปีครับและมีอายุจักปี
หอยลำไยนี่ ผมก็บ่ค่อยถนัดปานใดแต่ผมปลูกเด้อ
โอ้โทษทีโทษขออนุญาต
ทุเรียนนี่
ทุเรียนพ่อทุเรียนทุเรียน
ครับ ทุเรียนนี่มันก็กันนี่นะอยู่สามถึงสี่ปีสี่ปีแต่เขาเริ่มเอาแล้วล่ะ
อ๋อ
ครับสี่ปีเริ่มเอาลูกแล้วล่ะ
ครับผมแล้วต้นมันเนี่ยพ่ออยู่อายุยืนฮอดจักปี
อายุมันยืนฮอดสามสิบปีครับ
สามสิบปี
ครับ
ขันหลังจากสามสิบปีแล้วพ่อเฮ็ดจั่งใด
สามสิบปีมากก็ถือว่าคนเฒ่าคนแก่กินอาหารบ่ได้ก็โค่นนะครับมันมีแต่ล่มเป็น
คือคนนี่แหละติ
คือคนนี่แหละ
โอ้เขาก็ต้องเสริมขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ครับผม
เฒ่าแก่มากกินอาหารเนื้อเยื่อหยังก็แก่เฒ่าเหี่ยวตายไปคือกันล่ะครับคน
ครับผมแล้วช่วงที่มันออกดอกออกผลนี่มันเป็นช่วงของเดือนไหนพ่อ
ช่วงเดือนออกออกดอกออกผลนี่เดือนพฤษภาก็มิถุนา
แสดงว่าใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
พฤษภามิถุนาครับใกล้จะฮอดนะครับหกเดือน
แล้ว ช่วงเก็บเกี่ยวนี่เด้พ่อ
ช่วงเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวนี่อายุการออกดอกมานี่อยู่ระหว่างเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเต็ม
ครับผม ครับ
ครับ
อ๋อแล้วคุณพ่อครับว่า ไอ้สวนคุณพ่อเนี่ยเวลาออกดอกหรือว่าเวลาเก็บเกี่ยวนี่ เปิดสวนให้พี่น้องท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้องมาเยี่ยมชมบ่
โอ้ได้อยู่ครับเบิ้งได้อยู่
ได้อยู่ติ
ครับเปิดเบิ้งได้อยู่ครับ
อืม
สวน
แล้วมันมีจองข้ามปีนี่แม่นอีหลีบ่พ่อ
จองขามปีมีครับ
โอ
ครับมีมี
้ แล้วสวนของคุณพ่อนี่ สามารถที่จะส่งทางเคอรี่ให้ท่านผู้ชมได้บ่ถ้าท่านผู้ชมสนใจได้คือกันเนาะ
โอ้ได้ได้ได้คือกันครับได้ได้ครับ
อ๋อ
ครับได้คือกัน
ครับผม
ปีหน้าว่าจะจัดส่งกันปีนี้มันจัดส่งบ่บ่ได้
คุณพ่อ ครับผม ฮะ
ครับ
ใครทั้งสั้นคุณพ่อฝากสวนในว่าถ้าเกิดพี่น้องท่านผู้ชมเพิ่นสนใจที่สั่งทางเคอรี่นี่เพิ่นสั่งทางใดครับ
สั่งทั้ง YouTube ก็ได้ครับ ครับบอก <laughs> ทั้งหมายเลขโทรศัพท์เนาะง่าย
โทรศัพท์คุณพ่ออ่าทางไหนครับ
ครับ ศูนย์แปดเก้าห้าแปดห้า
ศูนย์แปด ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับ
ครับคุณพ่อยังครับ
ครับคุณพ่อสัญญา วรงค์เด้อบ้านซ้ำขี้เหล็ก
ครับผม
ครับ
และถ้าเกิดว่าเพิ่นอยากมาเบิงแปลงมาดูงานหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมมาท่องเที่ยวนี่ได้บ่ครับพ่อ
ได้ครับผม
แล้วก็บอกพิกัดเพิ่นในว่ามันอยู่หม่องใด
พิกัดถ้ามันอันนี้เข้าไปครับมันก็มีอันนี้อยู่ สวนพอสัญญาเขาจะเห็นเลยนะครับเพราะว่ามันเขาในอันนี้เลยใน
ใน Google
Google ได้
คุณพ่อสัญญา
ครับ
มันขึ้นเลยเนาะ
ครับมันขึ้นเลยครับมันมีอยู่
อ๋อ คุณพ่อมีเฟซบ่
ผมมีเฟซอยู่ผมส่วนมากไปเล่นมิตรลูกเพิ่นเล่น <laughs> ครับ
<laughs> ครับผม เขาพิมพ์ไปในที่ Google นะคุณพ่อสัญญาเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันจะขึ้นสวนของคุณพ่อกาปัก
ขึ้นอยู่ครับ
จี พี เอส แล้วก็แล่นมาเลย
ครับ แม่นใจพี่แลนมาเลย
นะครับผม นี่คือเป็นเกษตรกร ที่เฮ็ดสวนทุเรียนจริงๆจังๆพี่น้องเฮ็ดมาสิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นการส่งต่อให้รุ่นสู่รุ่นนำนะครับคุณพ่อครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้โควิดแบบนี้อยากให้คุณพ่อฝาก
ครับ
ถึงพี่น้องท่านผู้ชมเนี่ย ให้กำลังใจท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรนำ
อ๋อ ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระยะโควิดก็พี่น้อง ก็ผู้มีการมีงานทำก็ทั้ง การงานเคยได้ทำบ่ได้ทำก็ให้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ด หัวเฮ็ดสวนมีดินมีดอนสิก็ปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนปลูกหยังอยู่ดูแลสวนเจ้าของมีความสุขดีครับ
ครับผม ครับผม
ถ้ามันใหญ่ ใหญ่มากก็มีกำลังใจที่จะ อยู่บ่ต้องไป ธุรกรรมลำบากอยู่ทั้งต่างจังหวัดนะครับ
ครับผม
กับภูมิเน่าเจ้าของนี่ ปลูกหยังก็ได้กินเบิดปลูกบักฮุ่งปลูกผักปลูกหญ้าได้กินเบิดบ่หาแต่ซื้อนะครับ
ครับผม
อ่า ปลูกกล้วยปลูกอ้อยก็งามที่แถวเขตบ้านเฮา
ครับ อยากเชิญชวนพี่น้องครับเขาเขามาถิ่นฐานเจ้าของเนาะ
ครับเชิญชวน มาถิ่นฐานเจ้าของ
พัฒนาให้มันเกิดความอุดมสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับสำหรับคลิปนี้นะครับไล่ผู้ชมไปก่อนครับผมยังใดอยากมาเยี่ยมชมหรือว่าอยากเข้ามาซื้อทุเรียนของคุณพ่อมื้อนี้ให้เบิ่งเฉพาะสวนน้อยๆครับแต่ว่าคุณพ่อมีทั้งหมดสี่แปลงก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้ทางเบอร์โทรที่คุณพ่อให้ไว้
ครับผมครับพอ ครับ
นะครับทาง YouTube นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลายๆครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสัดีครับ
บ